นี่ หลังจากที่ข่าวลือเรื่องเซิร์ฟเวอร์ Eddga ที่ เป็นกระแส กันตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมก็บอกได้เลยว่านี่เป็นข่าวช็อกของวงการโอ้ ไม่น่าเชื่อว่า เซิร์ฟเวอร์ Eddga เนี่ยจะมีการ ถูกทำเป็น เซิร์ฟเวอร์ให้เราไปเล่นกันจริงๆโอ้ คือในสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้ทำการไปชกกับคนดูคนละหมัด2หมัด แล้วผม ก็เป็นฝั่งที่ทายว่าโอ้ ไม่มีทางเซิร์ฟเวอร์ Eddga มันไม่มีทางเปิด ถ้าเซิร์ฟนี้เปิดจริงๆ คือผมจะตั้งตัวละครทุกตัวชื่อว่าหมา เอาละครับยังไงก็ตามสัญญา ถ้า นั่นแหละเซิร์ฟเปิดเมื่อไหร่ ผม ก็จะตั้งชื่อว่าหมา888ครับผมตามนั้นเลยครับ ยอมรับผิดโดยดี <laughs> เอาล่ะในเมื่อเซิร์ฟ Eddga มันจะ มาให้เราเล่นจริงๆเนี่ย เราก็ต้องไปรู้รายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์กันหน่อยนะว่า มันมีรายละเอียดยังไง ก่อนอื่นเลย ต้อง อ่านกันดีๆตรงนี้เลย เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ World Event Eddga New Era Server World Event ที่เปิดให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ Ragnarok Classic อย่างแท้จริง คำว่าแท้จริงเนี่ยก็หมายความว่า จริงๆ เอ๊ะมันจะจริงๆยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ชัดๆเขาบอกว่าความคลาสสิกที่ทุกคนคิดถึงกับการผจญภัยที่ท้าทายกว่าเคย ท้าทายกว่าเคยซะด้วย จุดประสงค์ของวิดีโอนี้เนี่ยก็ อยากให้เพื่อนๆได้ไปลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับของรางวัลนะครับ แต่ก่อนจะไปลงทะเบียนเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ เขาบอกว่ารูปแบบของ Server World Event Eddga New Era ผมขอเรียกว่าเซิร์ฟเสือแล้วกันนะ เขาบอกว่าเป็นรูปแบบการเล่นสุดคลาสสิก ไม่มี OCP Item ไม่มีมือมาร ไม่มีประดับมุดเลด ไม่มีแหวนพารา ไม่มีที่เหมือนเซิร์ฟบาโฟ มันจะเป็นแบบคลาสสิกที่ไม่มี OCP Item เขาว่าอย่างนั้นนะครับ Patch Classic Renewal Class 1 Episode 1.0 โอ้โห นี่ 1.0 นี่ เหมือนเซิร์ฟเปิดใหม่เลยนะ เขาบอกว่า เริ่มต้นจากจุดกำเนิดของตำนาน นั่นก็หมายความว่าคุณจะเห็น Swordsman ตีกัน พ่อค้าเมมอย่างนี้เหรอ Archer วิ่งไปเบิ้ลปาบปาบปาบ ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะ เขาบอกว่าระบบ Free to Play ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้โดยไม่มีข้อจำกัด นี่ก็หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องเติมเวลา หลายๆคนก็ พูดว่า ถ้าเป็นเซิร์ฟ airtime ผมยอมเติมเงินถึง เดือนละ 500-600 ผมก็ยอม โอ้โห แต่นี่เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะ ในยุคสมัยนี้ เราสามารถเล่น Ragnarok Classic โดยที่ เล่นฟรีไม่ต้องเติมเงิน โอ้โห ดีเยี่ยม เขาบอกว่ายุคใหม่ของนักรบได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มาร่วมสร้างตำนานของคุณใน World Event Eddga New Era พร้อมหรือยัง จงเตรียมอาวุธของคุณให้พร้อมแล้วออกไปเดินทางสู่สนามรบ โอเค จากที่ อ่านมาเนี่ยก็ เป็นเซิร์ฟเล่นฟรีนะครับ แล้วก็ไม่มี OCP แล้วก็ น่าจะเอา ตัวละครคลาสหนึ่ง มาเล่น มาเก็บเลเวล มา guild war มา PVP กัน ก็น่าจะได้ อารมณ์ความสนุก อีกแบบหนึ่งนะครับผม ทางด้านของรูปแบบการให้บริการก็บอกว่าเป็นคลาส 11 21 22 จำกัดข้อมูลตัวละครที่ เลเวล 99 job 50 ดูเหมือน ระบบประดับตีบวกเนี่ยจะมีในเซิร์ฟนี้ด้วยโอ้โหดีให้ตายเถอะ แล้วก็ตีบวกได้ถึงบวก 15 เลยนะ เขาบอกว่า ระบบนี้ถูกอัพเข้ามาพร้อม patch เวอร์ชัน 2.0 Monster Equipment Drop Option ระบบนี้เป็นระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ผมบอกได้เลยว่าหลายๆคนก็เป็นสายหาเงิน ถ้าคุณ drop item ที่มีออฟสวยๆ ออฟดีๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า มันน่าจะมีราคาที่แพงพอสมควรเลย ระบบใหม่ที่เพิ่มความสนุกสนานระหว่างการฟาร์ม ให้การฟาร์มแบบปกติไม่น่าเบื่ออีกต่อไป อุปกรณ์ระดับ 30 ลงไปจะเพิ่ม option stat 1-3 อุปกรณ์ ระดับ 31 ถึง 70 จะเพิ่ม option stat 1 ถึง 5 พร้อม option พิเศษ อีกมากมายนะ นั่นแปลว่าอย่างที่ผมบอกถ้ามัน drop ของที่มีออฟสวยเนี่ย ก็น่าจะขายได้แพงอย่างแน่นอน โอ้โห นี่มันเยี่ยม สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Eddga เป็นเซิร์ฟอีเวนต์พิเศษ นั่นหมายความว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยก็ มีกิจกรรมมีหลาย ๆ อย่างให้เราไปทำ ต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟนี้ เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 27 มีนาที่จะถึง แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็จะ ถูกดำเนินการตาม roadmap ระยะเวลาราวๆ 7 เดือน พอครบ 7 เดือนเนี่ยเซิร์ฟนี้ก็จะนำถูกไปรวมกับเซิร์ฟบาโฟ แต่เรามาลองดู roadmap แบบคร่าวๆของเซิร์ฟ Eddga นะ นี่ ภายในเซิร์ฟเวอร์ Eddga เนี่ยแน่นอนว่าเป็นตัวละครคลาสสิก คลาส1คลาส2อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูว่าอะไรมาก่อนมาหลัง เนาะครับเนาะโอ้โหเนี่ยเยี่ยม ในเซิร์ฟเวอร์ Eddga แน่นอนว่า มันน่าจะมีอะไรมากกว่าการที่เข้าไปเก็บเลเวลก็คือ มี season pass นี่เขาบอกว่า season pass ก็น่าจะคล้ายๆ Battle Pass แต่จะไปตีมอนตัวอะไรหรือให้ทำอะไรเนี่ยก็ต้องรอติดตาม เขาบอกว่า Roadmap ก็จะมี Open Beta episode 1ถึง3 ตามมาด้วยเมืองโคโมโด นะลำดับถัดไปเขาบอกว่า episode 4 WOE ก็จะเข้าตามมา แล้วก็ตามมาด้วย การอัพคลาส2 1 กับเมืองจูโน่ แล้วก็ รออีกนิดก็จะมี episode 6.0แล้วก็คลาส2 2 เข้า มาตามมาด้วยเมืองอัมบาร่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น episode 8.0 เป็นเมืองนิฟเฮมกิเฟนเนียนั่นเองนะ ฉันอยากจะบอกพวกนายว่า เราสามารถไปร่วมกิจกรรมได้ แล้วถ้าใครมีพื้นฐานในการเล่นอยู่แล้ว พวกนายน่าจะไปฟาร์มของ ฟาร์มของมี option เอาไปขายได้นะ มันโอ้โหนี่มันเยี่ยมไปเลย แล้วก็สายกิววง guild war เนี่ยน่าจะถูกใจเพราะว่า เป็นการเอาตัวละครคลาสแรกไปตีกันนะ โอ้ นี่มันโอ้โหนี่มันเยี่ยม สำหรับเซิร์ฟคลาสสิกแท้ๆเนี่ย โอ้โหแน่นอนว่า พวกนายจะเอาจิตวิญญาณ เข้าไปใช้กับ อาชีพคลาส1 1คลาส2อะไรประมาณนั้น สำหรับภาพนี้ก็จะเป็น ภาพปฐมบทที่ 1 อาชีพที่พวกนายสามารถเลือกเล่นได้ก็จะ มี Swordman นักธนู แล้วก็โจร Magician อาโค Merchant ประมาณนี้เลยนะ เราเลือกอาชีพไหนก็ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกัน ในเซิร์ฟเวอร์ Eddga ส่วนตัวละครที่ชื่อว่าหมา888 ก็อย่าแย่งผมแล้วกัน <laughs> เอาล่ะมาดูเรื่องระบบ EXP ผมอยากจะบอกว่าEXP มันก็คงไม่ได้ขึ้นยากอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า คือแน่นอนว่า ผู้เล่นที่เคยเล่น Ragnarok มาแล้วเนี่ย ก็ต้องรู้จักการเก็บเลเวล รู้จักการอดหลับอดนอนนะ นายจะได้เก็บเลเวล กันอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างที่บอก มันจะเน้นไปทางคลาส1กับคลาส2เราน่าจะได้ ไปคลุกวงในกับมอนเก่าๆกันอีกครั้งนะมันก็เป็นบรรยากาศที่ ดีเหมือนกันโอ้โหนี่มันเยี่ยม โอ้โหนี่ และนี่คือสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะบอกพวกนายนั่นคือ อย่าลืมไปลงทะเบียนเด็ดขาดเลยนะเพราะว่า ยังไงก็ตามแต่ถ้าเซิร์ฟเปิดมาจริงๆเนี่ย ถ้ามันคึกคักทุกคนก็จะไปรวมกันอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนนะ และการลงทะเบียนก่อนเนี่ยก็จะได้ ของรางวัลเป็น กล่องสุ่มหมวกเนี่ยสัตว์ขี่ต่างๆโอ้โห น่าจะมีทางด้านของ นี่เขาบอก Cool Summer Outfit เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็น costume หรือยังไง โอ้นี่มีปากเพิ่ม ATK นะสำหรับ เซิร์ฟคลาสสิกแท้ๆเนี่ยฉันบอกได้เลยว่ามันน่าจะ หาส่วนปากที่ได้ ATK เยอะขนาดนี้ค่อนข้างยาก แล้วก็ มีไข่ Eddga ด้วยโอ้โห มันเยี่ยมนายอย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยนะ ใช้ login GN Joy แล้วก็เลือก ID ที่เราจะเล่นนะสุดท้ายนี้ เจอกันที่เซิร์ฟ Eddga วันที่ 27 มีนา ผมจะตั้งชื่อว่าหมา888 <laughs> บอกแค่นี้แหละว่า อย่าแย่งชื่อผมนะ เย้